รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉั นแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ ค่ำคืนนี้เสาร์อาทิตย์เราก็จะมาพบกัน เหมือนเดิมแต่เวลาจะขยับมา 3 ทุ่ม หลายท่านก็คงจะเพิ่งดู คุณณัฐวุฒิกับคุณจตุพรนะคะก็คงจะ มีความสุขนะคะแล้วก็คงจะเพิ่งลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำห้องท่า ก็ ไม่เป็นไรกลับมา ฟังกันต่อนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ในรายการนี้นะคะของที่ฉันจะเป็น ไปในเรื่องราวในกึ่งทฤษฎีประสานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ก็อาจจะสนุกสนานน้อยกว่าของจตุพรกับของณัฐวุฒินะคะมันก็เหมือนอาหารหลายรสชาตินะคะอาหารหลายรสชาติแต่ไม่ว่าจะเป็นอาหารรสชาติแบบไหนก็ขออย่าให้เป็นโทษกับคนรับประทานก็แล้วกัน ดิฉันก็เชื่อว่า อย่างน้อยอาหารจานนี้นะคะ เสาร์อาทิตย์ 3 ทุ่ม นะคะ ที่เรามาพบกันเหลียวหลังแลหน้าน่าจะเป็นอาหารที่ให้ประโยชน์กับพี่น้องนะคะอาจจะไม่ ดูเดือดเผ็ดมันนะคะหรือว่าอาจจะไม่ จัดจ้านแต่ว่า ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายคนที่พยายามติดตามกันแล้วก็ให้กำลังใจนะคะก็หวังว่า คงจะได้รับชมกันเหมือนเดิม เราพูดในเชิงหลักทฤษฎีที่ประสานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ วันก่อนเราพูดเรื่องเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ไปแล้วว่า ในการที่เรา คนเสื้อแดงยังต้องเดินหน้าต่อแล้วก็มีคนมาต่อว่าอ้างว่าเป็นลัทธิเช่นนั้นเช่นนี้นะคะทำไมไม่ยอมเลิก ได้รัฐบาลแล้วก็ต้องเลิกขอโทษ ไม่ใช่คนเสื้อแดงล่ะค่ะนั่นเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์คิดว่ามีรัฐบาลแล้วก็ได้ผลประโยชน์แล้วก็จบ แต่คนเสื้อแดงเนี่ยไม่ได้ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ไม่ได้ต่อสู้เพื่อกลุ่ม ไม่ได้ต่อสู้เพื่อพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณนะคะ คนเสื้อแดงต่อสู้เพื่อประเทศชาติกับประชาชนไทยทั้งหมดทุกสีเสื้อด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่เราต้องเดินหน้าต่อเพื่อให้ประเทศไทยนั้นมีระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นได้อย่างเสมอหน้าเพราะฉะนั้นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเรา เมื่อเราประสบชัยชนะ ในเป้าหมายเฉพาะหน้าที่เราสามารถล้มรัฐบาลอำมาตยาธิปไตยด้วยหีบเลือกตั้งนะคะไม่ใช่ด้วยปืนไม่ใช่ด้วย ไม้นะคะ เมื่อเราสามารถล้มรัฐบาลอำมาตยาธิปไตยที่มาอย่างไม่ชอบธรรมได้แล้ว เรา ก็ต้องขยับเป้าหมายเฉพาะหน้าที่เคยเป็นเป้าหมายระยะกลางกลับมาเป็นเป้าหมายเฉพาะหน้าเพราะเป้าหมายเฉพาะหน้าอันเก่าเรา ประสบชัยชนะไปแล้วนะคะ นี่คือการเดินหน้านะคะเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในขั้นที่สองแล้วกลายมาเป็นเฉพาะหน้าก็คือยกเลิกรัฐธรรมนูญ 50 แล้วเรามาเขียนกฎหมายเขียนรัฐธรรมนูญใหม่โดยมือของประชาชนดังที่ดิฉันได้ชี้แจงไปหลายรอบนะคะจึงขอทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งว่า เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเราไม่ใช่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะคะรัฐบาลนี้อยู่ฝั่งเดียวกันกับ ประชาชน โดยเฉพาะหน้านี้มาจากการเลือกตั้งที่ประชาชนประสงค์จะอยู่ให้อยู่ บริหารประเทศให้นานที่สุดแม้ว่าวันสองวันนี้จะมีอะไรทะแม่งทะแม่ง ก็คือเมื่อไปแล้วผบ.เหล่าทัพไม่มีใครโผล่มาเลย นี่เป็นการส่งสัญญาณ มายังรัฐบาลยิ่งลักษณ์หรืออย่างไร ที่ผบ.เหล่าทัพ นะฮะสี่เหล่าทัพไม่มีเลย มีแต่รัฐมนตรีกลาโหมไปกับนายกไปรับฟังยุทธศาสตร์ ของทหารของกองทัพนะฮะก็น่าแปลกใจ นะฮะน่าแปลกใจสำหรับประชาชน แต่ไม่แปลกใจ สำหรับนปช.และคนเสื้อแดง เพราะเรารู้อยู่ว่าระบอบอำมาตยาธิปไตยยังครอบงำสังคมไทยอยู่และนี่ยิ่งเป็นเหตุผลยืนยันว่า คนเสื้อแดงต้องยืนอยู่เป็นปึกแผ่นนะคะเพื่อเป็นหลักประกันของระบอบประชาธิปไตย หลายคนใช้คำพูดว่าเพื่อคุ้มครองรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั่นก็อาจจะถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมด ที่ถูกจริงๆนั่นก็คือคนเสื้อแดงต้องยืนอยู่เป็นหลักประกันของระบอบประชาธิปไตย และเดินหน้าให้ได้ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง นี่เพียงแต่วันแรกยังไม่ทัน คือเรียกว่ายังไม่ทันครบเดือน ปรากฏว่าขุนทัพทั้งหลาย ไม่ออกมาต้อนรับ นายกรัฐมนตรีก็ไม่เป็นไร นะฮะก็ประชาชนก็จะได้มองเห็นจะได้ตระหนักว่านะฮะ ระบอบอำมาตยาธิปไตยและหน่วยงานใดๆก็ตามของรัฐที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนนั้น ก็จะมีลักษณะเช่นนี้ ก็คือ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจประชาชน ที่มองเห็นเมื่อเป็นเช่นนั้น จึงแสดงออกถึงความ เขาอาจจะมองว่าเป็นความเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองแต่นี่คือการประกาศชัดเจนว่า กองทัพไทย ไม่จำเป็นต้องขึ้นกับนายกรัฐมนตรี นับตั้งแต่วันแรกที่มาเยี่ยมนะฮะถ้าพูดไปในเชิงมารยาทแล้วอันนี้เป็นการเสียมารยาทอย่างหนัก แต่ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้เพราะเป็นการส่งสัญญาณให้รู้ตรงๆมันก็ดีเหมือนกันแหละค่ะเพราะมันตรงไปตรงมา ท่านนายกก็จะไปฟังยุทธศาสตร์ของกองทัพ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาคุยก็คือยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของประชาชนไม่ได้ไปรบทัพจับศึกกับใครหรอกค่ะไม่ต้องเป็นห่วงรอบที่แล้วเราล้มระบอบอำมาตย์เราล้มรัฐบาล ของอำมาตย์ไปก็ใช้หีบเลือกตั้ง ปฏิบัติการยุทธศาสตร์ยุทธวิธี เพื่อบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เราก็ มาพูดกันเนี่ยยังอยู่ในระบบนะคะอยู่ในรัฐธรรมนูญ อยู่ใน กฎหมายอยู่ในระบบและนี่คือเหตุผลว่าถ้าเราจะอยู่ในระบบ อยู่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายก็ต้องเป็นรัฐธรรมนูญและกฎหมายของประชาชน ที่เขียนโดยประชาชนเพราะว่าที่แล้วมา รัฐธรรมนูญ 40 จะชั่วๆดีๆมีปัญหาอะไรก็ตามอย่างน้อยที่สุดก็มีที่มาที่ถูกต้อง มาจากการต่อสู้พฤษภา 35 และมาจาก การที่ประชาชนช่วยกันร่างนะฮะมันอาจจะมีข้ออ่อนอยู่จำนวนหนึ่งเพราะพวกอำมาตย์ก็มาแจมด้วยเยอะแยะเลยนะคะ ปฏิบัติตัวเป็นอรหันต์ในการเขียนแต่มา 50 ยิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเฉพาะหน้าเมื่อจะทำให้การต่อสู้ของเราอยู่ในระบบอยู่ในรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญและกฎหมายก็ต้องเป็นรัฐธรรมนูญและกฎหมายของประชาชนเพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เฉพาะหน้าของเราและเราจำเป็นต้องมีปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเพื่อบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์อันนี้ ไม่ใช่ไปรบกับใคร นะคะขอได้โปรดเข้าใจด้วยว่าเราอยู่ในระบบ แต่ว่าระบบนี้ต้องเป็นระบบที่เป็นระบบของประชาชน ไม่ใช่ระบบของอำมาตย์ ดังที่การใช้กองทัพมาจัดการกับรัฐบาล นี่จะครบ5 ปีนะคะเที่ยวหน้าเราคงจะมาคุยเรื่องรัฐประหารกันแน่นอน เอาละค่ะ เมื่อมาพูดถึงยุทธศาสตร์ยุทธวิธีนะฮะครั้งที่แล้วเราพูดยุทธศาสตร์2ขา2แขน5เขตไปแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องมีการนำซีดีหรือดีวีดีอันเก่ามาถ้าสมมุติ ในแกนนำในจังหวัดเนี่ยต้องการที่จะทบทวนนะคะเราพูดไปแล้วตอนนี้เราจะพูดถึงปฏิบัติการทางยุทธวิธี ยุทธศาสตร์เป็นหลักใหญ่ ที่จะบรรลุเป้าหมาย โดยทั่วไป ในการต่อสู้เราก็จะหมายถึงยุทธศาสตร์หลักใหญ่ในการต่อสู้หลักการใหญ่ หลักแนวใหญ่ในการต่อสู้ แต่ว่าถ้าเราใช้คำว่ากลยุทธ์ นะฮะกลยุทธ์ ซึ่งมักจะแปลกันมาจาก strategy เพื่อเป็นจะเรียกว่ายุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์เพื่อบรรลุเป้าหมาย นะคะเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ไม่ใช่การต่อสู้ก็มีนะคะ เช่นอย่างที่เราเคยคุยแล้วว่า จะแต่งงาน ก็มีกลยุทธ์หรือมียุทธศาสตร์ ว่าด้วยชีวิตคู่เป็นอย่างไรหรือว่าโดยการจะมี หาสามีภรรยาที่ ต้องการตามเป้าหมายเช่นวางเป้าหมายและต้องดำเนินงานทางยุทธศาสตร์เพื่อบรรลุเป้าหมาย แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่การต่อสู้แต่เวลาเราพูดยุทธศาสตร์ในชั่วโมงนี้ของเราหรือในการต่อสู้เนี่ยเราหมายถึงยุทธศาสตร์เพื่อบรรลุเป้าหมายพูดตรงๆก็คือขจัดอุปสรรคขวากหนามและขจัดศัตรูของประชาชนพูดตรงๆเช่นนั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ที่เราพูดของนปช.คือหลักใหญ่ แต่ถามว่าเราจะมียุทธศาสตร์ย่อยไหมมี เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องเข้าใจยุทธการ ยุทธการก็เป็น เรื่องราว การต่อสู้ ในเวลาหนึ่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นรอบก่อนก็เรียกยุทธการราชประสงค์ยุทธการผ่านฟ้านี่เป็นภาษาการทหาร เราไม่ต่อสู้ทางการทหารเราต่อสู้ทางการเมือง เป็นการต่อสู้สันติวิธีแต่ก็ต้องเข้าใจว่ายุทธการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจจะหมายถึงยุทธการ เพื่อให้ได้มาถึงรัฐธรรมนูญในยกตัวอย่าง หรือยุทธการใดยุทธการหนึ่งอันนี้เป็นความหมายคำแปลนะคะ ส่วนยุทธวิธีนั่นก็คือวิธีการการดำเนินงานในการที่ให้บรรลุ วัตถุประสงค์ นะฮะในที่นี้ในการต่อสู้ของเราก็บรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ บรรลุ นโยบาย6ข้อ นะคะบรรลุแนวทางนโยบายเพราะยุทธวิธีจะเกินนี้ไม่ได้เกินหลักนโยบายไม่ได้เช่นนโยบายของเราข้อ3เราบอกสันติวิธีแล้วไปตั้งยุทธวิธีที่ใช้การสู้รบด้วยอาวุธถามว่าถูกไหมผิดแน่นอน ผิดแน่นอนเพราะฉะนั้น ยุทธศาสตร์ยุทธวิธี ต้องให้บรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ต้องดำเนินไปตาม แนวทางนโยบายเพราะนั้นนโยบาย6ข้อของนปช.ยังดำรงอยู่นะคะแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงในวันนี้นะคะ ก็ ขอภาพสไลด์มาให้เห็นว่า นะคะ ปฏิบัติการทางยุทธวิธีเป็นอย่างไร ปฏิบัติการทางยุทธวิธี ในนี้เป็น มันไม่ใช่กิจกรรม มันไม่ใช่เป็นกิจกรรมแต่มันแสดงออกว่าปฏิบัติการทางยุทธวิธีนะฮะ เพื่อบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ต่างๆขอดูท่อนล่างก่อนนะคะ แล้วเอาล่างสุดก็คือใช้การเปิดเผยความจริงเป็นอาวุธสำคัญนะนี่เป็นยุทธวิธี ที่ฝ่ายประชาชนต้องใช้ และมีแต่ฝ่ายประชาชนเท่านั้นที่ใช้มันได้อย่างมีพลังเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์กับประชาชนคุณต้องใช้หลอกลวงคุณต้องใช้การปิดบังแต่ฝ่ายประชาชนต้องเริ่มต้นก็คือการเปิดเผยความจริง และเมื่อไหร่เราไม่พูดความจริงนั่นแปลว่าเรากลายเป็นอำมาตย์ไปแล้ว นะก็คือต้องปิดบังความจริง เพราะนั้นอยากให้พี่น้องเราเริ่มต้นว่าเราต้องใช้การเปิดเผยความจริงเป็นอาวุธสำคัญนะฮะ แล้วก็ข้อที่สองต้องไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อขบวนการของประชาชน คืออาจจะมีคนแนะอะไรก็ตามแต่สิ่งสำคัญก็คือสิ่งนั้นต้องไม่เกิดผลเสีย ข้อต่อมาก็คือหมายความว่ารู้จักทั้งรุกและถอย นะรุกและถอย แล้วแต่เหตุการณ์ นี่คือรุกและถอยทางยุทธวิธี แต่ทางยุทธศาสตร์ เราอยู่ในฐานะรุกนะคะ แต่ยุทธวิธีอาจจะมีถอยและมีรุกได้เห็นไหมคะพี่น้อง เรารุกทางยุทธศาสตร์แต่ไม่ได้หมายความว่าทางยุทธวิธีเราจะเปิดเกมรุกตลอดเวลา มีทั้งรุกและถอยนะคะ เพราะว่ายุทธวิธีเป็นหน่วยย่อย นะเป็นปฏิบัติการย่อยเพื่อบรรลุทางยุทธศาสตร์และเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์เราอยู่ในระยะรุก นะขณะนี้อยู่ในภาษาในการต่อสู้เขาเรียกว่าขั้นรุก คือยัน แต่ว่าอาจารย์ธิดาจะ ถือเป็นโอกาสรุกนะฮะแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณ นั่นก็คือยุทธวิธีทุกอย่าง ในการทำนั้นต้องมีเหตุมีผล ไม่ใช่ทำตามอัตวิสัยความคิดของเรา ท่านจะทำการใดทำการหนึ่งในทุกพื้นที่ นะแม้กระทั่งท่านจะไปประท้วง ท่านจะไปกดดันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าเรื่องนั้นไม่มีเหตุผลเพียงพอใช้ไม่ได้ค่ะล้มเหลว นะฮะ แล้วการทำทางยุทธวิธีต้องได้ประโยชน์ด้วย หมายความว่า อะไร หมายความว่าทำแล้วถามว่าได้ประโยชน์อะไร ต้องได้ประโยชน์กับประชาชนด้วยนะคะกับ ประเทศกับคนส่วนใหญ่ บางครั้งได้ประโยชน์กับคนส่วนน้อยแต่เสียประโยชน์คนส่วนใหญ่ท่านก็ต้องหยุดคิด รู้ประมาณคืออะไร รู้ประมาณก็คือว่า อย่าเลยเถิด อย่าเลยเถิดเกินกว่ากำลัง เกินกว่าเหตุผล ไม่ใช่ว่า เอ๊ะคนเสื้อแดงเป็นรัฐบาลแล้วนี่หว่า พอคนเสื้อแดงเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย ก็คิดว่าจะทำอะไรก็ทำได้เพราะเราเป็นรัฐบาล นะฮะอันนี้ไม่ได้เช่นกันนะฮะคือต้องมีเหตุมีผลก่อนถึงจะทำแล้วก็ทำแล้วต้องได้ประโยชน์ถึงทำและประโยชน์นั้นไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวต้องเป็นประโยชน์กับส่วนรวม และต้องรู้ประมาณ ก็คือรู้ประมาณกำลังตนและกำลังของปฏิปักษ์ นะคะ แต่ว่าถามว่ายกตัวอย่างเช่นบางคนที่ทำแล้วมันไม่ได้เรื่องเนี่ยสมมติครั้งที่แล้วมีคนถือหรีดไปเดินไป2 คน นะ แล้วก็ อันนั้นมันเป็นกลยุทธ์ที่เขาอยากจะหาเรื่อง ถามว่ามีเหตุผลไหม แล้วได้ประโยชน์กับใคร นะฮะมีเหตุผลไหมเพราะนั้นถ้าเป็นนักต่อสู้เขาไม่ทำ อันนั้นเป็นพวกนักเลงอยากหาเรื่องนี่ไม่ใช่วิธีการของนักต่อสู้ก็ตรงนั้นรู้ว่าคนเสื้อแดงอยู่กันเยอะแยะไปหมดไปทำไม แปลว่าไม่รู้ประมาณได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์เพียงเพื่อไปเชียร์ในทำให้เกิดหัวข้อ ในเวทีรัฐสภา มีเหตุผลไหมไม่มีเหตุผลเลย นะฮะเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เขาทำอันนั้นไม่ใช่ยุทธวิธีของนักต่อสู้ แต่เป็นวิธีการของนักเลงหาเรื่อง หาเรื่อง นะคะหาเรื่อง นี่คือตัวอย่างว่านักต่อสู้นั้น ในการปฏิบัติการทุกอย่างต้องมีเหตุมีผล และต้องทำแล้วสังคมประชาชนได้ประโยชน์และรู้ประมาณ รู้กำลัง นะคะว่าพอสมควร แล้วหรือยัง ถ้ามันมากเกินไปผลเสียจะมากกว่าผลดี ส่วนปฏิบัติการข้างบนที่มีคำว่ากดดันขุดคุยตีแผ่เจาะทะลวงทิ่มแทงกัดกร่อนนะฮะกระทั่งคำว่าย้อนเกล็ดเผด็จศึกมันก็เป็นสำนวน นะฮะเล็กๆอันนี้หมายถึง ในทางยุทธวิธีไม่ใช่รูปแบบของการต่อสู้ คำว่ากดดันเนี่ยคุณกดดันได้หลายรูปแบบ กดดันโดยการประท้วงกดดันโดยการแถลงข่าวโดยการยื่นจดหมาย นะขุดคุยตีแผ่คุณอาจจะไปใช้เวทีไหนก็ได้ยกตัวอย่างเช่นอาจจะใช้ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะหรือการพูด วิทยุชุมชนนี่ยกตัวอย่างนะฮะ คำว่า ขุดคุยตีแผ่ก็คือเปิดเผยความจริงที่เราได้พูดมานะฮะเจาะทะลวงทิ่มแทงกัดกร่อนนะฮะย้อนเกล็ดอันนี้มันก็เป็น กลยุทธ์ที่ ใช้ในการเปิดเผยความจริงนะฮะว่าระบอบอำมาตย์นั้นนะฮะมีจุดอ่อนมีข้อเสียหายอย่างใด เจาะทะลวงก็คือมีช่องโหว่ที่ตรงไหนเราก็ต้องเจาะทะลวงเข้าไป แล้วเราทำแบบมด นะฮะเราเป็นผู้ถูกกระทำนะฮะเราเป็นคนเล็กๆนะฮะ มันคล้ายๆกับ มดแดงหรือจะใช้คำว่ามดแดง คือ ช่วยกัน นะฮะจุดไหนที่เราสามารถเปิดเผยระบอบอำมาตย์ได้ เราก็ต้องเปิดเผย แต่เปิดเผยโดยวิธีใดบ้าง นะฮะหรือ สามารถทะลวงเข้าไปได้ไหม หรือสามารถทิ่มแทงด้วยเนื้อหาบางอย่างได้หรือไม่ นะฮะหรือทำอย่างไรให้มีการกัดกร่อนจะเป็นสนิมหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> ในสไลด์นี้ทั้งหมดเนี่ย เป็นสไลด์ที่ ไม่ใช่พูดถึงรูปธรรม ของยุทธวิธี เป็นการพูดถึงหลักการนะฮะหลักการ นะฮะแล้วก็ เทคนิคนะฮะแต่ว่าหลักการที่สำคัญก็คือ เราใช้การเปิดเผยความจริงเพราะผู้ถูกกระทำคือประชาชน มีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือพูดความจริง อย่าพูดเท็จ เพราะว่าถ้าเราพูดเท็จนั่นแปลว่าเรากำลังเปลี่ยนสีเรากำลังปกปิดความจริงบางอย่างเราได้เปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้กระทำไปแล้วเพราะฉะนั้นบทเรียนปฏิบัติการทางยุทธวิธีมีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณ สามารถรุกและถอยนะคะแล้ว ต้องทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์และพูดความจริงเท่านั้นขอฝากมายังพี่น้องเราทุกคนในครึ่งแรกนี้และเรามาพบกันครึ่งหลังค่ะ